พี่เกดคะแล้วถ้าเป็นช่วงที่จิตเราฟุ้งซ่านนะคะแล้วเราก็อารมณ์เนี่ยมันฟุ้งนะคะซึ่งพี่เกดแอบเดาว่ามันก็คือกำลังลุกโชติช่วงนะคะลุกโพลนไปด้วยอารมณ์แปลกๆเนี่ยตลอดเวลาเราจะกำจัดอารมณ์เหล่านั้นด้วยการที่แบบนึกได้เมื่อไหร่ก็สวดตลอดแบบนี้จะดีไหมคะอ่าคำตอบนะคะต้องดีแน่นอนค่ะแต่เราลองมานึกภาพตามคำถามของน้องคนนี้ก่อนเนาะสมมุติพี่เกดนั่งโมโหโมโหโมโหโกรธจังเลยเกลียดจังเลยนะโมพุทธายะพระพุทธการที่เอาบทสวดเนี่ยไปกดอารมณ์เสียๆของตัวเองตรงนั้นจะดีไหมคะจริงๆมันแปลว่าดีอยู่แล้วค่ะเพราะถ้าสมมตินึกภาพแบบเดิมนะโอ๊ยโกรธจังเลยโมโหจังเลยเอายังไงดีวะ นะเราไม่ได้สวดมนต์ค่ะเพราะฉะนั้นหน้าตาของพี่เกด โฟกัสของพี่เกดเนี่ยมันมีอยู่แค่อย่างเดียวคืออยากไปหาเรื่องอยากระบายความอึดอัดคับข้องในใจของตัวเองอยากจัดการอะไรสักอย่างนึงแบบเพื่อให้อารมณ์ของเราอะค่ะมันค่อยๆผ่อนคลายและดีขึ้นซึ่งส่วนใหญ่เราก็จะเลือกระบายความเจ็บปวดโดยการส่งความเจ็บปวดต่อไปด้วยคำพูดแซ่บๆบ้างล่ะ กุ้ยช่ายนะคะอีเลวหรืออะไรก็แล้วแต่ก็แบบจะส่งต่อคำพูดเจ็บๆเพื่อจะสร้างความเจ็บให้หูคนฟังให้ใจคนฟังนะคะหรือไม่ก็แบบอาจจะเดินไปตบใครตีใครนะคะอันนี้ก็คือเรายังติดกับดักอารมณ์แต่อันเนี้ยพี่เกดต้องขอชื่นชมเลยว่าเคสของคุณน้องที่ถามพี่เกดมาคือพออารมณ์มันฟุ้งอะค่ะมันกำลังพลุ่งพล่านพี่เกดเอาเอาเป็นว่าอารมณ์ฟุ้งเนี่ยคือมีความพลุ่งพล่านแล้วก็มีความอ่ามันฟุ้งวุ่นวายไปกับเรื่องอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวเหน็ดเหนื่อยเดี๋ยวกังวลเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะโกรธเกลียดเครียดแค้นเศร้าเหงานอยวิตกกังวลฟุ้งซ่านมโนเพ้อเจ้อพวกเนี้ยพอมีอารมณ์แบบเนี้ยหนูบอกว่าโอ้หนูรู้ตัวแล้วว่าหนูมีอารมณ์แบบนี้หนูจะมาสวดดีกว่าเพื่อที่จะกำจัดไม่ไม่ไม่ให้อารมณ์มันตุ๋ยร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนเลยค่ะว่าเป็นทรงที่ดีอยู่แล้วเพราะตัวเนี้ยเขาเรียกว่าการเบนกระแสนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยมันก็ย่อมดีกว่าเรานั่งโมโหปล่อยอารมณ์ให้มันฟุ้งพลุ่งพล่านไปแค่อย่างเดียวซึ่งอารมณ์ฟุ้งพลุ่งเอ่อพลุ่งพล่านตรงเนี้ยมันอาจจะไม่ได้เหมือนเหมือนหมายถึงการคิดมากนะคะแต่แบบเหมือนกับว่าอารมณ์แปรปรวนดังนั้นทุกครั้งที่เราสวดเนี่ยค่ะมันเหมือนพอเรารู้ตัวว่าทุกครั้งที่แบบพอมีอารมณ์ฟุ้งแล้วเรามาสวดสิ่งหนึ่งที่น่าสังเกตคือน้องเขามีสติรู้ตัวทันว่าอารมณ์เขากำลังฟุ้งอันนี้ต้องผ่านการฝึกฝนมาไม่น้อยแสดงว่าสวดมายับแล้วก็ไม่แบบสวดมายับมากแล้วนะคะดังนั้นเนี่ยถือว่ามาได้ถูกทางค่ะถ้าถามพี่เกดว่าทำแบบนี้จะดีไหมพี่เกดว่าดีนะคะเพราะว่าคำถามนี้อาจจะเกิดขึ้นมาว่าการสวดมนต์จะต้องกายพร้อมใจพร้อมจะต้องมีความสำรวมเพื่อที่จะแบบว่าได้อยู่กับบทสวดอย่างสบายๆนะคะแต่อันนั้นก็อาจจะเป็นความเชื่อของคนที่สวดมนต์ในรูปแบบโน้นนะคะแต่ถ้าการสวดจักรพรรดิเพื่อบันทึกบุญและฝึกขัดเกลาใจในแบบที่พี่เกดเรียนรู้แล้วก็ซึมซับมาจากการสอนของหลวงตามาพระวรงคตวิริยธโรเนี่ยพี่เกดใช้บทเนี้ยเพื่อเป็นการจูนนะคะอารมณ์ที่มันกำลังพุ่งพล่านวอกแวกวุ่นวายจากที่อื่นๆดึงให้มันเข้ามาอยู่ในช่องคลื่นเนี้ยค่ะนะโมพุทธายะ พระพุทธไตร อาจจะไม่ได้สวดเพราะขนาดนี้นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสาหน้าก็ยังนิ่วแต่ปากเนี่ย <coughs> แทนที่จะไปด่าคนอื่นเราเอามาสวดมนต์นะคะ มันเป็นการที่ก่อวจีกรรมที่เป็นกุศลนะคะ มโนกรรมของเราเนี่ยอาจจะเป็นอกุศลบ้างเกลียดบ้างอะไรบ้างนะคะ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมในสามส่วนเนี่ยถ้าเราโมโหแล้วมาสวดมนต์นะคะ กายกรรมกับวจีกรรมอย่างน้อยสองอย่างของเราเนี่ยมันก็ไม่ก่ออกุศลใดๆเลยเป็นสิ่งที่ดี และการทำแบบนี้เขาเรียกว่าการเบนกระแสแทนที่จะปล่อยให้ใจอยู่กับกระแสคลื่นแย่ๆแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราเบนพฤติกรรมเรามานะโมพุทธายะนะคะ คือความแย่มันก็จะไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใจมาโฟกัสอยู่กับบทสวดอยู่กับหลวงปู่ ดังนั้นแล้วเวลาเราอารมณ์ฟุ้งๆอะค่ะ สิ่งที่พี่เกดใช้แก้อารมณ์ฟุ้งด้วยบทสวดนะ อันที่หนึ่งพี่เกดจะต้องฉีกยิ้มก่อน ต่อจะให้ต่อแม้ว่าจะต้องเจอเรื่องที่มันส้นมือส้นเท้าแค่ไหนก็ หลวงปู่คะโปรโมชั่นมาอีกแล้วค่ะ แต่แบบตานี่ก็กังวลนะ แต่ปากจะต้องยิ้มก่อน สมองมันจะงงอะค่ะ เพราะมันค้านกันไปหมดเลย แต่มันจะไม่ใช่อารมณ์แบบ แย่จังอะ เจออีกแล้ว แย่จัง มันจะไม่ใช่อารมณ์นี้ค่ะ มันก็ <laughs> หรือเผื่อน้องเจอโปรโมชั่นอีกแล้วนะโมพุทธายะ ใช้ body language ในการเบนกระแสของห้วงความคิดและขั้วอารมณ์ของเรา ไม่ให้มันถูกดึงลงไปแบบตกต่ำอะค่ะ ดังนั้นมาสวดมนต์ตอนอารมณ์ฟุ้ง อารมณ์มันพลุ่งพล่านดีไหมคะ พี่เกดบอกได้เลยว่าดีค่ะ แล้วจะให้ดียิ่งขึ้นไปอีกนะคะ ในตอนสวดนั้นนะคะ ลองสวดแบบเพราะๆ แล้วก็นั่งมองหลวงปู่ ปู่คะหนูคงถวายได้แค่จบเดียวไม่ต้องเก้าจบก็ได้นะนะโมพุทธายะให้พ่อหนึ่งจบแล้วที่เหลือค่ะอ่ะเดี๋ยวอีกสามจบที่หนูจะถวายให้เนี่ยมันอาจจะไม่ทรงประสิทธิภาพมากนักนะคะหลวงปู่แต่หลวงปู่ได้โปรดเมตตาเสกปิ๊งปิ๊งนะคะทำให้จิตหนูมีกำลังการทำอย่างเงี้ยย้ำๆซ้ำๆซ้ำๆนะคะโมโหก็สวดดีใจก็สวดกังวลก็สวดพวกเนี้ยมันคือการสวดอะคือการสร้างฐานของจิตสร้างฐานคือความแข็งแรงให้กับใจของเราดังนั้นต่อไปพอเวลาเจอเรื่องอะไรปุ๊บเนี่ยเราจะขี้เกียจแบบไปรู้สึกแย่เราจะอัตโนมัติมาสวดเลยไว้ก่อนสวดมนต์ก่อน จะชั่งหัวมันได้เก่งขึ้นจะเป็นสาวน้อยร้อยชั่งได้เก่งขึ้นจะไม่ใส่ใจนะคะและไม่อยากมีอารมณ์ที่มันฟุ้งๆเสียๆเนี่ยได้เท่าเก่าซึ่งพี่เกดว่ามันเป็นการพัฒนานะคะเป็นนักปฏิบัติที่พัฒนาดังนั้นวันนี้มาได้ถูกทางแล้วดีไหมคะบอกได้เลยว่าดีแล้วเป็นคำถามที่แบบจริงๆตอบได้ง่ายๆเลยนะแต่อยากวาดภาพให้เห็นว่าความสำคัญของการไม่ทิ้งการสวดจักรพรรดิเนี่ยมันช่วยปรับกรรมของเราได้ยังไงที่สำคัญปรับกรรมถูกปรับใจก็ถูกเปลี่ยนนะคะดังนั้นแล้วอยากให้อะไรอะไรในชีวิตมันดีก็ลองให้ใจเนี่ยมีที่ยึดเป็นบทสวดจักรพรรดิลองมาฝึกเป็นเพื่อนกันกับพี่เกดนะสาธุค่ะ